สวัสดีครับ พบกับ Mister BEGIN อีกแล้วนะครับ กับ mod นี้นะครับ ชื่อว่า mod หุ่นยนต์พิฆาตนะครับ หรือว่า mod FC Pack V แปด นะครับ
พบกับ
Begin Minecraft.
ของเพนนะครับ ของมิสเตอร์เพนของเจ้าของเพนอะไรประมาณสักอย่างนะครับ แพนนะครับ แพนหรือเพนไม่รู้นะครับ สำหรับ mod นี้นะครับเนี่ยครับ mod แพนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ BEGIN ได้สอนการติดตั้ง BEGIN Forge นะครับ สามารถลง mod เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง หนึ่งจุดหกจุดสอง หนึ่งจุดหกจุดสี่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดแปด นะครับ สำหรับ ไอ้ mod นี้นะครับ mod หุ่นยนต์พิฆาตนะครับ มันจะมีอยู่สองเวอร์ชันนะครับ คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับ คลิกถัดไป ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์มานะครับ จากที่เราโหลดมาเนี่ยครับ มันก็จะบอกเราสามารถเลือกเวอร์ชันที่จะติดตั้งได้นะครับ คลิกถัดไป แล้วก็ติ๊กข้างหน้านี้ครับ เนี่ยครับ หนึ่งจุดแปด แล้วก็คลิก next next นะครับ จนมันติดตั้งเสร็จนะครับ พอเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูตรง Launcher เอ่อ BEGIN Forge นะครับ ที่เราได้ติดตั้งนะครับ เลือกเวอร์ชันไปที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็กด Play นะครับ เออ ลืมบอกให้ตั้ง user เป็น Auto นะครับ Automatic นะครับ อ่ะ พอรันมาปุ๊บนะครับ เรามาดูกัน จากรูปในหน้าเว็บนะครับ ที่ BEGIN ได้เอาไปแปะไว้นะครับ จะมีไอเอ่อ ไอเทมต่างๆนะครับ มากมายเยอะแยะมากมายเล่นไม่มีวันหมดนะครับ <laughs> เล่นไปเดือนก็ไม่รู้จักหมดมั้งครับ แต่ละอันนี้เอามาทำอะไรเดี๋ยวเราค่อยๆมาศึกษากันนะครับ อ่า ขอ install mod แป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด อ่า สำเร็จนะครับ มันก็จะโผล่ mod มาเนี่ยครับ ชื่อว่า Pan mod นะครับ อ่า แล้ว สาธิตวิธีการเล่นนะครับ เคลียร์ใหม่ดีกว่า ชื่อชื่อโลกว่ากันดั้มแล้วกันนะครับ กันดั้ม กันดั้มแมนนะครับ กันดั้มแมนเดี๋ยวขอย้ายใหม่แป๊บนึงครับ สักครู่นะครับอ่ะโอเคได้ละ แล้วเปิดโหมดครับ เปิดโหมดเป็น Creative นะครับ กด Option เป็นเอ่อเลือกเป็นแบบแบนราบนะครับสำหรับทดสอบเอ่อ การวิ่งของยานเอ่อ การเดินของหุ่นยนต์นะครับ มันจะง่ายหน่อยในการบังคับนะครับ เอา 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 โผล่ที่หมู่บ้านเลยครับ ดีเลยครับ หมู่บ้านของชาว ชาวนอตนะครับ <laughs> เราจะ สาธิตวิธีการถล่มนะครับ เรามาดูกันเลย กดตัว E ครับสำหรับเปิดเอ่อ จี อาร์ ยู เอ่อ จี ยู เลือกไอเทมนะครับ แล้วกด next นะครับ เป็นหน้าสองนะครับ แล้วเลือกเอ่อ ตรงไอเทมสุดท้ายนะครับ เนี่ยครับ Pan Mod เอ่อ Mesh Hard อะไรสักอย่างนะครับ ก็จะมีหุ่นยนต์ให้เลือกนะครับ เดี๋ยวขอเลือกทดสอบไอ้ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ ตัวนี้มาทดสอบกัน ปึ๊บ นะครับ โอ้โห ก็เบิ่มเลยครับ เบิ่มเลยนะครับ สำหรับวิธีขึ้นนั้นให้เรา คลิกขวานะครับ ตรงขามันนะครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ กด เอฟ ห้า อ่ะ เพื่อสำรวจดูนะครับ หมุนซ้าย หมุนเมาส์ซ้ายขวานะครับ แป้นพิมพ์ เอ ดับเบิลยู ดี เอส นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ สำหรับเดินหน้า นะครับ ถอยหลัง เอ่อ เอส ดับเบิลยู แล้วก็ เอ ดี นะครับ ซ้ายขวานะครับ ไปทางซ้ายไปทางขวานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ พร้อมหรือยังครับน้องๆ <coughs> คราวนี้นะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ อะไรไม่รู้ติดคอ เอ่อ เรามาเลือกไอเทมอันแรกนะครับ มอดกันนะครับ สำหรับตัวนี้เราก็มาดูนะครับ ชื่อแต่ละชื่อนะครับ เอ่อ เรามาดูไอตัวนี้นะครับ วี หนึ่ง อาร์ พี จี อ่ะ น่าสนนะ วี หนึ่ง อาร์ พี จี เอามา พร้อมลูกกระสุนนะครับ ไปหาลูกกระสุนมาเลื่อนขึ้นบนนิดหน่อย แล้วก็เลือก วี หนึ่ง นะครับ มันจะมีอยู่ น่าจะมี V เนี่ยครับ วี หนึ่ง น่าจะเป็นตัวนี้ครับ อาร์ พี จี นะครับ แล้วเรากดตัว R นะครับ กดตัว R บนแป้นพิมพ์ขนาดขึ้นอยู่นะครับ อ๋อ ลืมลืมลืม อ่า เลือกไปที่เอ่อ mod part นะครับเนี่ยครับ ก็จะเห็นถังน้ำมันนะครับ กดเมาส์กลางนะครับ ก็จะได้มาแปดถัง กดตัว R ครับ เพื่อที่เอาน้ำมันไปใส่นะครับ นี่ครับ เอาไปวางอย่างนี้นะครับ ส่วนปืนให้ถือตรงที่มือนะครับ อ่า มือ แล้วก็ส่วนลูกกระสุนมันนะครับ ให้วางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลย คลิกเมาส์ขวาครับ เพราะเราไว้ที่เอ่อ คลิกเมาส์ซ้ายป่ะ เออ เมาส์ซ้ายครับ เพราะเราวางไว้ที่แขนซ้ายนะครับ ลอง ลองดูก่อน ทดสอบ test อ่า โอเคครับ เราได้แล้วครับมาหนึ่งอัน ส่วนอันที่สองเราเลือกเป็นปืนอะไรดี เรามาดูกันนะครับ เอ่อ เอาเป็นปืนอะไร ไรเฟิลอะ sniper มันน่าจะมีอีกสักปืนที่ว่าเจ๋งๆนะ เอ่อ เอ็ม จี บี สามสิบหก นะครับ อ่า เอ็ม จี บี สามสิบหก ไปหาลูกปืนนะครับ ลูกปืน ลูกปืน เอ็ม จี บี สามสิบหก เอ็ม จี Core เอ็ม จี Core น่าจะเป็น เอ็ม จี Core ป่ะ อ่า ทดสอบ เอ็ม จี Core ใช่ป่ะ นี่ M เอ็ม จี บี สามสิบหก เนี่ย เอ็ม จี บี สามสิบหก ไม่มีลูกกระสุนเปล่าไอ้ตัวนี้ หรือว่ามันอยู่ตรงนี้ อ่าผ่านผ่านผ่านนะครับ ปืนนี้อยู่ที่ไหน ก็ลองลองหาดูนะครับ ชื่อมันจะคล้ายๆกันนะครับ กับลูกกระสุนนะครับ Matching Pack แถบหนึ่งอ่า Matching Pack แถบหนึ่งมีนะครับ แต่ตัวนี้ อ่ะ เราลองมาดูกดตัว R นะครับ เพื่อที่จะเปิดฟังก์ชัน จี อาร์ ยู นะครับ น้ำมันมันก็จะไหลเติมไปเรื่อยๆนะครับ เติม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 น้ำมันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เปิดโหมด Creative ต้องไป craft มานะครับ หาวิธี craft มา craft ถังน้ำมัน อ่า มันก็จะลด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 ลงอย่างนี้นะครับ เรามาลองดูกันก่อน คลิกซ้าย เอ่อ คลิกขวาแล้วนะครับ เอ่อ คลิกซ้ายแล้วลองคลิกขวานะครับ เพราะเรา อ๋อ มันก็ประมาณนี้นะครับ นี่เนี่ย แต่ละปืนก็จะมีความสามารถพิเศษ เอฟเฟกต์ต่างๆนานานะครับ เรามาลองถล่มกันดูครับ ถล่ม เอ่อ บ้านไอ้ บ้านของน็อตนะครับ หมู่บ้านน็อต อ่า ถล่ม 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 ถล่มมัน ถล่มมัน เนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ถล่ม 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 ตายหมดยัง ตายหมดยัง <coughs> เจอระเบิดไฟไปนะครับ อ่า เป็นไง ยอมแพ้ยัง อืม ไอตัวนี้รู้สึกเยอะเหลือเกินนะครับ ต้องทำลาย ทำลายมัน อ่า มันเลยนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ชอบแบบมันบูล้างผลาญนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สามารถทำลายได้หมดเลยเนี่ยครับ เปิดสงครามก็ได้นะครับ เล่นเอ่อง่ายๆแบบโหมดแลนนะครับ ก็คือใช้ตัวเกม BEGIN Forge นะครับ แล้วก็ลง mod ให้เหมือนกันนะครับ ใช้ตัวเกมของเพื่อนนะครับ ที่อยู่ในวงแลน wireless LAN หรือว่าสายแลนนะครับ เสียบสายแลนที่แลนด้วยกันนะครับ เปิดโหมดแลนนะครับ เปิดโหมดแลนยังไงเราก็มาดูนะครับ ฟังก์ชันนี้กด Option นะ เอ่อ เอ่อ กดเนี้ยครับ กด เดี๋ยวสักครู่นะครับ กด อี เอส ซี นะครับ มุมซ้ายสุดของแป้นพิมพ์นะครับ มุมบนซ้ายสุด แล้วก็กด Open to LAN นะครับ เนี่ยครับ กดเปิดนะครับ แล้วก็ Start LAN World นะครับ แค่นี้มันก็เปิดโหมดเกมนะครับ <coughs> ก็เพื่อนเพื่อนคนอื่นที่อยู่ในวงแลน wireless หรือว่าอะไรก็สามารถเข้าตัวเกมมา แล้วก็เปิดโหมด multiplayer นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นนะครับว่ามีคนเปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ สามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับ จอยกันได้ เอามันเลยครับ กับ mod นี้ เดี๋ยวลองมาดูไอ้ตัวอื่นนะครับ ไอ้ตัวอื่นว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เอ่อ กด shift นะครับ เพื่อลงนะครับ อ่า เพื่อลงจากหุ่นยนต์นี้นะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ เราเอามาให้ครบทุกตัวเลยดีกว่านะครับ น้องๆก็จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ แต่ละตัวรูปร่างลักษณะนะครับ อ่า ตัวนี้มาละ อ่ะ เรามาดูตัวนี้ ปึ๊ก โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรูป เอ่อ คล้ายๆนกนะครับ เนี่ยครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับ สำหรับคน คนก็จะนั่งอยู่ตรงมุมด้านบนนะครับ แล้วสำหรับไอ้ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสัตว์ประหลาดนะครับ เนี่ยครับ คล้ายสัตว์ประหลาดก็ตัวเล็กนิดหน่อยนะครับ อ่า สำหรับตัวนี้ <coughs> อืม คล้ายๆกับตัวแรกนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ ตัวนี้ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ เหมือนแบบบึกบึกดีนะครับ เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด มันจะมีพวก พวกสัตว์อะไรเพิ่มมานะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ เอาตัวนี้วางไม่ได้ อ๋อ ตัวนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ดูด้านหน้ากัน อ๋อ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ อืม ปึ๊บ อันนี้ล่ะ อืม อันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับ มีตัวเลขตัวเดียวนะครับ ไอตัวสัตว์นี่นะครับ เนี่ยครับ ไท ไอ วี นะครับ ไทเบอร์สี่นะครับ ไทสี่โอเมก้านะครับ เพมเมอริง กดยัง อ่า ตัวนี้ อันนี้วางปุ๊บ มันก็จะอยู่หลังของมันนะครับ เราก็อยู่อยู่หลังมัน วิธีขึ้นก็คลิกขวาตรงขามันนะครับ ง่ายๆ ตัวนี้ ตัวสุดท้าย ใช้โหมดเคลียร์ เคลียร์ นะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวลองใช้ดูครับ เป็นยังไง อ๋อ ก็เหมือนกัน กดตัว R ครับ สำหรับ ใส่แขน ใส่ปีก ใส่อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวน้องๆลองไปศึกษาดูอีกทีนะครับ อ่า บิกินก็จะขอรีวิวแต่ละชิ้นส่วนนะครับ แต่ละอันนะครับ แล้วก็พวกยานนะครับ พวกยานพวกนี้ก็จะมีรถถัง พวกรถถังนะครับ เดี๋ยวมาวางดูนะครับ สำหรับวิธีบังคับก็ใช้เมาส์นะครับ ใช้เมาส์ ใช้ แป้นพิมพ์นะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับ นะครับ ก็จะเป็นรถถังนะครับ แต่ละอันกดปุ่มตัว R นะครับ ขึ้นไปอยู่ข้างในแล้วก็กดปุ่มตัว R เพื่อที่เราจะเอาไอเทมของเราไปใส่นะครับ แล้วก็จะมีพวกยานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยานบิน สามสี่ อย่างนี้ก่อน อ่า หนึ่ง โอ้โห ลำใหญ่ไปเริ่มเลย สอง สาม อ๋อ เป็นรถถังนะครับ เป็นรถถังหุ้มเกราะครับ เนี่ยครับ ก็จะเรียงกัน แต่ละอันนี่น่าจะมีแบบ พวกความทนทานต่อระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ แตกต่างกันไปนะครับ น้องๆอย่าลืมเปลี่ยนนะครับ กด Option นะครับ กดปุ่ม Control แล้วก็เปลี่ยนจาก ตัว T นะครับสำหรับแชทอ่ะ กด Enter นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนมันนะครับ เปลี่ยนเป็นปุ่ม Enter เพื่อกดใช้ฟังก์ชันแทนนะครับ เคลียร์แล้วก็ พอใช้ time set นะครับ time set แปดร้อย แปดพัน อ่ะ เข้าสู่โหมดกลางวันนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับ พวกนี้เอาจะเอามาโชว์ อ่า อันละอย่างนะครับ นะครับ มาโชว์อันละอย่างแล้วกัน อ่า เนี่ย นี่อย่างหนึ่งนะครับ นี่อย่างหนึ่ง นี่อย่างหนึ่ง อ่า อันนี้อะไรโบทัสอ่า แล้วก็เรามาศึกษากันทีหลังนะครับ อันนี้เป็นยานสำหรับรบนะครับ ก็บรรจุกระสุนบรรจุเอ่อระเบิดได้นะครับ แล้วก็บอมก็ได้นะครับ เป็นแบบปรมาณูนะครับ อ่านี่คล้ายๆเฮลิคอปเตอร์นะครับ เดี๋ยวลองขับดูนะ เดี๋ยวลองขับดู ปึ๊บ อ่า โอ้โห อาร์ พี จี เพียบเลย missile พวกติดพวก missile เนี่ยครับ อ่า อันนี้รู้สึกว่าจะไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับ มันก็จะออกมาเป็นอะไรวะเนี่ยที่จริงมันคือยานนะครับ ยานอวกาศนะครับเป็นตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเลือกเรามาเลือกกันดีกว่า เล็กๆนี่ก่อนก็ได้ครับ เนี่ย เรามาเลือกเล็กนี่ก่อน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ่ะ กด W นะครับ เอาเอาเอา ไปไหนละ เอาจมจม เอานี้ก็ได้อะ เล็กๆ กด W นะครับ เพื่อขับเคลื่อนนะครับ เพื่อไปข้างหน้านะครับ เพื่อเร่งเครื่อง นะครับ อ่า แล้ว แล้วมันก็ขึ้นนะครับ ขึ้น วิธีเดินหน้านั้นเลื่อนเมาส์ลง เลื่อนเมาส์ขึ้นข้างบนนะครับ มันก็จะเอียงไปข้างหน้านะครับ กด เอฟ ห้า นะครับ เพื่อปรับสู่โหมด มันขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นยังไงเนี่ย เอาถอยหลัง ถอยหลัง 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 ขึ้น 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 กด W นะครับ เพื่อเร่งเครื่องยนต์นะครับ อ่า กดเมาส์เลื่อนขึ้นบนครับ เพื่อเอียงไปข้างหน้า นะครับ กด W A เอ่อ กด A D นะครับ เพื่อซ้ายขวานะครับ หันไปทางซ้าย หันไปทางขวานะครับ เดี๋ยวเราต้องให้มันอยู่ก่อน กด เอฟ ห้า เอฟ ห้า อ่า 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 อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย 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 เอารู้สึกเอียงนะครับ เอฟ ห้า ดูก่อน เอียงว่า อ่า ไม่เอียงนะครับ ไม่เอียง กด อ่า spacebar นะครับ เพื่อเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องให้ขึ้น ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นหรือว่าลงนะ เอ่อ กด spacebar มันจะถอยหลังนะครับ กด W ค้างไว้นะครับ เร่งเครื่องนะครับ เครื่องก็จะลอยขึ้นนะครับ กดฟังก์ชันตัว R ครับ เพื่อใส่น้ำมันนะครับ เพื่อใส่น้ำมัน น้ำมัน น้ำมัน หาน้ำมันกัน อ่ะ น้ำมันนะครับ หาน้ำมัน นะครับ ใส่น้ำมัน แล้วก็จะมี missile นะครับ เนี่ยครับ โทโมฮอคนะครับ เอาใส่อะไรอีก ใส่อะไรอีก ใส่ปืนนะครับ ปืน เอ็ม อาร์ เอ็ม จี บี นะครับ สามสิบหก กดตัว R อีกครั้งครับ กดใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันวางนะครับ แล้วกดตัว R อีกรอบหนึ่งเพื่อใส่เอาตัวนี้ไม่สนับสนุน missile นะครับ แต่สนับสนุน gun นะครับ gun ก็คือปืนนะครับ กดปิดไปนะครับ เรามาดูวิธีการยิง คลิกเมาส์ซ้ายขวานะครับสำหรับยิง แต่มันไม่ยิงนะครับ เราก็ต้องเอาลูกกระสุนไปใส่กันหรือเปล่า ตัวนี้ใช้ไม่เป็นนะครับ ปล่อยทิ้งไปก่อนนะครับ กดชิปทิ้งไปเลยครับ <laughs> เออนั่นนะครับ ทุบทิ้งครับ นั่น เดี๋ยวมาลองดูตัวอื่นนี่ดีกว่า ตัวนี้คุ้นๆเนี่ย เดี๋ยวตัวที่มี missile ด้วยดีกว่า ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ป่ะ หรือว่าตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะแรงนะเนี่ย ต้องลองครับ ต้องลอง ปึ๊บ อ้าว ไม่ขึ้น ปึ๊บ นะครับ กด เอฟ ห้า ให้มันอยู่ข้างในก่อน เอ่อ ขั้นแรกนะครับ หาน้ำมันนะครับ น้ำมันอยู่ตรงแพนมอสเนี่ยครับ พาร์ทเนี่ยครับ fuel can นะครับ น้ำมันเต็ม เอ่อ เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก อันนี้นี่นี่ อันนี้มาด้วย อ่า ลองดูนะครับ ปืน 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 ปืนตัวนี้นะครับ กดตัว R ครับ ใส่น้ำมัน ปึ๊บ นะครับ ใส่น้ำมันปึ๊บ แล้วกดตัว R อีกรอบ ใส่ปืนนะครับ ปืน ไป ใส่ missile นะครับ missile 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 ใส่นี้ด้วย อ่ะ ลองดู อ่า ยิงได้แล้วครับ ยิงได้แล้วครับ เอาละครับ ขอเซตหมด อ่า เอาเล่นกลางคืนก็ได้ครับ เล่นโหมดกลางคืนก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองดู กด W ครับ เพื่อเดินหน้านะครับ เร่งเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องละ อ่า พร้อมแล้วครับ กด W นะครับ กด Space Bar นะครับ เพื่อยกหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เมาส์นะครับ control ขึ้นลงนะครับ ถ้าเลื่อนเมาส์ขึ้นก็มันก็จะมุดหน้าลงนะครับ เลื่อนเมาส์ลงมันก็จะยกหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็ซ้ายนะครับ กดเร่งเครื่องครับ เร่งเครื่อง กดเร่ง อ้าว เห็นเป้าหมายแล้วครับ เป้าหมายครับ โจมตี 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 ยกหน้าขึ้นครับ เพื่อที่จะไม่ต้องโดนนะครับ มันเลยทีเนี้ย <coughs> เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับ ลองดูอีกรอบ เอ่อ น้องๆต้องใช้ความสามารถหน่อยสำหรับการฝึกโจมตีนะครับ อ่า เลี้ยวครับ เลื่อนไม้ เลื่อนเมาส์ซ้ายนะครับ แล้วก็กด A นะครับ ยกหน้าขึ้น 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 อ่า ต้องใช้ความชำนาญหน่อยนะครับ จิตสัมผัสนะครับ ต้องใช้แบบจิตสัมผัสหน่อยนะครับ โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นอ่า กด เอฟ ห้า ครับ เพื่อดูว่ามันไปทางไหนนะครับ จะเห็นชัดกว่านะครับ อ่าอ่าอย่างนี้กด A ก็ได้ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยยกหน้าขึ้นครับ ยิง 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 ยกหน้าขึ้นครับ เพื่อที่จะไม่โดนเป้าหมายนะครับ เรายังไม่ได้โดนเป้าหมาย อ่า อ่า ลองขับไปนอกอวกาศดูนะครับ <laughs> สำหรับใครที่อยากไปนะครับ ลองขับออกนอกโลกดูนะครับ คือเลื่อนเมาส์ลงสุดนะครับ แล้วก็พุ่ง พุ่งหัวมันขึ้นไปนะครับ มอดนี้สามารถใช้กับมอด Galaxy ได้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิว รอบหน้าจะรีวิวมอด Galaxy Craft นะครับ ที่สามารถพาพวกเราเนี่ยไปดวงจันทร์ได้นะครับ อ้าว ออกมาได้ยัง ออกมานอกโลกก็ยังเนี่ย รู้สึกว่าจะออกมาแล้วนะครับ ออกแล้วยังเนี่ย มอดนี้ก็จะประกอบด้วยไอเทมต่างๆนะครับ ให้น้องๆลองศึกษาดูจะมีชุดเนี่ยครับ ชุดป้องกันนะครับ ป้องกันพวกปืนอะไรพวกนี้นะครับ ปืนแบบยิงแล้วเราจะหยุดนะครับ มีสตันด้วยนะ ปืนแบบสตันยิงแล้วหยุดประมาณ ห้าถึงหก วินะครับ ถึงจะเดินได้ ก็จะมีปืนหลายรูปแบบครับ น้องๆลองเอาไปศึกษาดู ปืนคล้ายๆแบบปืนเอ่อพวกอะไรต่างๆนะครับ พวกเอเลี่ยน พวกอะไรนะครับ เอานั่นพระอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ แต่ข้างบนนี่คือพระจันทร์ ใช่ป่ะครับ ข้างบนนี่คือพระจันทร์ เอาแล้วโลกเราไปไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูกัน หาดูกัน โลกไปไหน หมุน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  โลกอยู่ไหน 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 อ้าว หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไม่มี ต้องอยู่กับพระอาทิตย์แน่นอน กด ดับเบิลยู นะครับ เพื่อพุ่งชนมันนะครับ เออกดดับเครื่องดีกว่า ดับเครื่องครับ ดับเครื่องยนต์นะครับ กด S นะครับ เพื่อผ่อน ผ่อนเครื่องยนต์ เอาไม่ผ่อน ไม่ผ่อน ไอตัวนี้ไม่ผ่อน ตายแล้วอยู่ไหนเนี่ยครับ หลงครับ หลงโลกแล้วครับ ในอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า มี มีเมฆอยู่นะครับ อ่า ลง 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 เลื่อนเมาส์ขึ้นบนสุดนะครับ เพื่อเราจะลงนะครับ เอานี่อะไรเนี่ย นี่อะไร อ๋อ ก้อนเมฆนะครับ แล้ว แล้วเราก็มาสู่พื้นโลกอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาไอ้เนี่ยครับ สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นเวอร์ชันที่เอามาทดสอบในวิดีโอนี้นะครับ นะครับ มันแล้วทีเนี้ยครับ ยิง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  อ่ามันจะมี item อื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสามารถ เล่นเป็นนะครับ มันเลยครับ เกมนี้นะครับ อ่า จอด สู่พื้นโลกอย่างปลอดภัยนะครับ กดตัว shift นะครับ เพื่อลงจากเครื่องนะครับ เนี่ยครับ ไอ้นี่ชื่ออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ชื่ออะไร ตัวนี้คือ เอช จี เอส สองสองเจ็ด นะครับ ชักนะครับ เป็นเหมือนปลาฉลามหรือเปล่า เนี่ย ก็จะมี missile ติดด้านข้างนะครับ แล้วก็ item อื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน item อื่นๆพวกนี้เอา bomb ยังไม่ได้ทดสอบใช่ป่ะ น้องต้องไปทดสอบเองนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นลูกปืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้โต๊ะ craft นะครับ โต๊ะ craft ไอ้พวกนี้นะครับ อ่า นี่ก็โต๊ะ craft อันนี้เป็น ยู จี เอฟ Enable นะ ก็จะมี item หลายๆอย่างที่สามารถ <coughs> เอามาประกอบเป็นเครื่องได้นะครับ เครื่องบินก็ต้องมีแผนก่อนนะครับ item spawner แล้วก็มีธงนะครับ แล้วก็จะมีหุ่นนะครับ item เหล่านี้น้องๆสามารถลองเอาไปศึกษาดูได้นะครับ ลองไปเล่น ว่างๆก็อัดคลิปก็ได้นะครับ แล้วก็แชทบอกมิสเตอร์ BEGIN ผมอัดคลิปมา มีแนะนำ item ใหม่ใน mod นี้นะครับ ก็บอกมาได้ครับ เดี๋ยวจะไปติดในหน้าเว็บในหน้า mod นี้นะครับ mod หุ่นยนต์พิฆาตนะครับ สำหรับ mod นี้ BEGIN ขอจบ เพียงเท่านี้ครับ พบกันกับ คลิปหน้านะครับ อาจจะเป็น mod Galaxy ก็ได้ Galaxy ครับ คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเห็น Mister BEGIN รีวิว Galaxy ครับนะครับ บวกกับ mod หุ่นยนต์พิฆาตนะครับ เราจะไปตรุยกันนอกอวกาศนะครับ ไปสร้างแผ่นอยู่นอกอวกาศนะครับ เอาเอาเลย close อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาด้านล่าง YouTube นี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ